วิธีการเปลี่ยนภาษานะครับในโปรแกรม Microsoft Office นะครับไปที่เมนู Option นะครับ เสร็จแล้วให้เรามองหาคำว่า Language นะครับ ตอนนี้เราจะมีภาษาไทยกับภาษาอังกฤษนะครับ ให้เราคลิกเลือกนะครับที่ภาษาไทยก่อนนะครับ เสร็จแล้วมองหาเมนูที่ชื่อว่า Move Up นะครับเพื่อให้มันเลื่อนไปเป็นอันดับหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วกดโอเค ตอนนี้ก็จะขึ้นแจ้งเตือนว่านะครับให้เราปิดโปรแกรมไปก่อนนะครับ ก็ปิดไปนะฮะ ลองเปิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ตอนนี้เราจะเห็นว่าโปรแกรมของเรานะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยเรียบร้อยนะฮะ ถ้าหากนะครับอยากเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาอังกฤษอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้เราเลือกไปที่ ตัวเลือกนะฮะแล้วก็เลือกเป็นภาษานะครับ เสร็จแล้วก็เลือกภาษาอังกฤษก่อนนะครับ แล้วก็ ย้ายขึ้นนะฮะเหมือนกันเลยนะครับ เสร็จแล้วก็กดตกลงนะครับ แค่นี้นะครับเราก็จะได้โปรแกรมนะครับที่เป็นภาษาอังกฤษกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ